สวัสดีครับผม วันนี้ช่างอ้วนรถบ้านๆนะครับ ก็มีรถยุค 90 มานำเสนอนะครับ เป็นวอลโว่ 960 เทอร์โบนะครับ สภาพก็สีสันก็พอได้อยู่นะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ ครับ จากแก้มนี้นะครับผม ก็เป็นเครื่อง 2,400 กว่าซีซีนี่แหละครับ ประมาณ ครับผม ฝาครอบล้อตรงนี้มีให้นะครับ แต่ไม่ครบมันมี 3 อันนะครับ ภาษีเต็มนะครับ ครับดูฝากระโปรงนะครับ โอเค พากันไปดูช้าๆชัดๆครับ เดิมๆครับผม หลังคานะครับ ด้านข้างนะครับ ครับ ดูภายในกันหน่อยนะครับ อุปกรณ์ค่อนข้างจะอยู่ครบนะครับ มีบางชิ้นส่วนก็จะไปตามการใช้งานบ้างนะครับ เบาะหนังไม่ขาดนะครับ ตัวคอนโทรลหน้าก็ยังโอเคนะครับดูฝั่งหลังนะครับ นี่นะครับ ครับผม เบาะก็มีแตกลายงาบ้าง แต่ไม่ขาดนะครับ ภายใน ถือว่ายังโอเคนะครับ ตามสไตล์ยุโรปนะครับ โอเค ครับเดี๋ยวปิดประตู ดอกยางเหลือๆนะครับ ดอกยางยังเหลืออยู่ครับผม ตามปีนะครับ ตามอายุนะครับ ดอกยางยังเหลือ ครับนี่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเปิดดูภายในกันนะครับ ข้างหลัง ช่วงนี้หัวเดี่ยวยังหายากอยู่นะครับ เอารถแนวนี้ไปก่อนนะครับ ท่านใดชอบแนว 90 นะครับ สมัยนั้นนะครับนี่ครับยางอะไรยังอยู่ครบนะครับ ก็ข้างในค่อนข้างจะครบนะครับโอเคนะครับ ครับน้องวอนปิดหน่อยครับ ฝากระโปรงหลังนะครับ โอเคครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนฝั่งนู้นก็ตามการใช้งานนะครับน้องวอนสตาร์ทเครื่องให้หน่อยครับผม
ไม่ดูเครื่องอะไร
เปิดฝากระโปรงก่อนก็ได้ครับ จะได้ง่าย โอเค ครับภายในนะครับ หน้าปัดนาฬิกาอะไรก็ยังโอเคอยู่เครื่องเสียงนะครับ เกียร์ออโต้ เข้านิ่มๆนะครับ เกียร์ออโต้ใช้งานได้นะครับ ไม่มีรอนะครับ เข้าได้เลยนะครับ โอเคครับผม สตาร์ทเครื่องแล้วครับผม โอเคนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับ เลขเพจยังอยู่นะครับ เทอร์โบนะครับเทอร์โบโรงงานนี่ครับผม โอเคครับน้องบอลฝากฝากระโปรงลงหน่อยครับผม กดลงง่ายๆนะครับ เดี๋ยวชมรอบคันอีกครั้งนะครับ ช้าๆชัดๆ ครับผม ก็สนใจนะครับ ติดต่อเบอร์ 0655483535 นะครับ ช่างอ้วนรถบ้านๆนะครับ ต้องการรูปเพิ่ม อยากดูตรงไหนเพิ่ม เปิดกล้องคุยกันได้นะครับ โอเคนะครับ สีสันแม็กหมึกตามการใช้งานนะครับ โอเคนะครับ อีกครั้งนะครับ สนใจติดต่อ 0655483535 เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ 49,000 บาทนะครับ รถอยู่เชียงใหม่นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ก็จะขับไปส่งกันถึงจังหวัดที่ท่านอยู่กันนะครับ ที่ลูกค้าอยู่กันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่างอ้วนรถบ้านๆและพีระรถบ้านๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ